เนี่ยเราก็เทเป็นสาย มันก็จะฟูขึ้นมา นี่เรียกว่าไข่เจียวฟู วันนี้จะทำไข่เจียวกรอบอะที่แบบสูตรที่ลูกบอกว่าครัวพี่ตุ๊กกี้อะวันนี้เปิดครัวพี่ตุ๊กกี้นะใจบอกว่าไข่เจียวกรอบที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่ากับครัวพี่ตุ๊กกี้วันนี้ทำให้กินค่ะทำให้ลูกค้าดูไข่เจียวกรอบอะทำง่ายมาก เมนูนี้ตุ๊กเห็นนะร้านอาหารทำกัน แล้วลูกสาวตุ๊กก็ชอบกินก็เลยเอามาทำให้เพื่อนๆดูนะว่ามันทำยังไง ต้องใส่น้ำมันเยอะๆตุ๊กจะใช้กระทะแบบนี้หม้อละไอ้หม้อนี่เอาไว้ทำไข่เจียวให้ใจมันอย่างเดียวเลยไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยหม้อมันจะดำหน่อยนะอ่ะตั้งน้ำมันให้ร้อนไข่2ใบเอาแบบ1ลูกก็ได้เดี๋ยวทำให้ดูแบบ1ฟองแล้วทำให้ดูแบบ2ฟองนะจ๊ะเอาทำแบบ1ฟองก่อนนะจ๊ะทำแบบ1ฟองก่อนที่แบบที่ร้านอาหารเขาทำกันนี่นะคะไข่ขออนุญาตใส่เกลือนิดนึงเนื่องจากหน้าซีอิ๊วน้ำปลาบ้านเราไม่มีเลยค่ะทำกับข้าวบ่อยเกินเอาใส่เกลือชมพูไปหน่อยนึงนะคะแล้วก็ตีได้เลยอันนี้ไข่เราซื้อมามันไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่ ไข่เจียวฟูทำแบบนี้ทำง่ายมากทำกินที่บ้านก็ได้เปิดไฟให้แรงหน่อยต้องการน้ำมันร้อนค่ะถ้าน้ำมันยังไม่ร้อนมันก็จะไม่ฟูมันจะไม่ขึ้นมาเดี๋ยวรอให้แบบฟูแบบฟูขึ้นมาเลยแล้วเดี๋ยวใส่เปิดไฟให้แรงก่อนเดี๋ยวเวลาน้ำมันร้อนเราก็ค่อยเบาไฟอันนี้คือเทคนิคเลยว่าน้ำมันต้องร้อนร้อนแล้วเบาไฟก่อนนะคะเพราะว่าเวลาน้ำมันร้อนมันจะร้อนแบบร้อนเลยเอาเริ่มนะคะ เนี่ยเราก็เทเป็นสายมันก็จะฟูขึ้นมานี่เรียกว่าไข่เจียวฟูเวลาเทก็คือค่อยๆเทเป็นสายเป็นสาย ยกสูงๆแล้วเทค่ะนี่คือไข่1ใบค่ะรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเวลามันจะได้มันก็จะนี่แพรสวยมากแพรสวยๆแล้วก็เนี่ยกรอบแน่นอนรับประกันเลยเพราะว่าแพรสวยไฟไม่ต้องแรงมากนะคะถ้าไฟแรงมากเดี๋ยวไข่จะไม่ทันกรอบ อันนี้ก็คือกรอบแล้ว เราก็จะได้เมนูไข่เจียวที่เป็นไข่เจียวแบบฟูและตัวนี้เป็นไข่เจียวกรอบเดี๋ยวตุ๊กจะลองทำแบบ2ลูกให้ดูนะคะจะได้เนื้อแบบเยอะหน่อยนึงนะคะจะทำแบบ2ลูกก็ใส่ไข่ไป2ลูกเลยค่ะ พลิกฝั่งแล้วจ้าพลิกฝั่งแล้วนะจ๊ะอุ้ยอันนี้น่ากินมากอ่ะอันนี้น่ากินมากอ่ะนี่น่ากินมากไปจ้าพลิกฝั่งแล้ว อยากได้กรอบขนาดไหนก็ทอดเอานะคะเวลาทอดประมาณสัก5นาทีได้เนาะ5นาทีเนาะ5นาทีก็คือทอดเสร็จ พอแล้วล่ะอันนี้คือตุ๊กว่าตุ๊กน่าจะพอแล้วตุ๊กก็เอากรอบแค่นี้พอละก็เบาไฟเลย อันนี้ใช้ไข่3ใบคือได้เยอะมากกับไข่3ใบแล้วกรอบมากอันนี้ดูความกรอบเลยรับประกันความกรอบสูตรนี้ลองเอาไปทำกินกันดูนะคะง่ายมากไม่ยากแล้วก็น้ำมันเนี่ยสามารถที่จะเก็บไว้ทอดได้นะคะเป็นสูตรร้านอาหารแหละอันนี้ลูกสาวตุ๊กชอบกินมากคือมันกรอบมากจริงๆคือกรอบแบบเป็นขนมเลยกรอบแบบกินกับข้าวอร่อยมากฝากไว้ด้วยคลิปนี้ไข่เจียวฟูนะคะ